ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับเกม Galaxy War นะครับ Galaxy War นะครับ ก็ไปดูเลยนะครับในตัวเกม ขอลดเสียงแป๊บนึงนะครับ นะครับสำหรับเข้ามาเมนูนี้นะครับ ตรงเมนูตรงนี้นะครับ รูปคนนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ โดยการใส่โค้ดนะครับ หรือคลิกตรงนี้นะครับ invite invite อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คัดลิงก์คัดลอกลิงก์นะครับ ไปให้เพื่อนใส่นะครับ ก็สำหรับเลขตัวนี้ก็จะเป็นการถอนเงินนะครับ ก็ปกปิดไว้ยิ่งดีนะครับ ก็ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คอินนะครับ โดยการดูวิดีโอนะครับ ก็ สองร้อย เพชรนะครับ ต่อ หนึ่งวันนะครับ ก็เช็คอินไปเรื่อยๆนะครับ สูงสุด เจ็ด วันนะครับ แปดร้อย เพชรนะครับ ก็ส่วนตรงนี้นะครับ เมนูนี้นะครับ ก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับ หมุนวงล้อสปินนะครับ ก็โดยการดูวิดีโอนะครับ ห้า ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีนะครับก็ปึ๊บอะไรเนี่ยปึ๊บอะไรเนี่ย มันก็จะให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากดูวิดีโอเราก็ซื้อเอาแบบนี้นะครับ แล้วเรามาผสมกันแบบนี้ครับปึ๊บนะครับ แล้วเราผสมปึ๊บนะครับ confirm นะครับ เราก็จะได้เพชรนะครับปึ๊บนะครับ ก็เป็น สามร้อยห้าสิบ แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ เราก็มาที่สตาร์ทเลยนะครับ รอไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงแบบนี้นะครับ จนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะตายนะครับ เออ ตายมันดูไม่สุภาพก็เสียชีวิตนะครับ มรณภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขอเล่นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นต่อก็สามารถดูวิดีโอเลยนะครับ ผมมารีวิวผมไม่ดูวิดีโอหรอกนะนะครับ ก็ส่วนเมนูนี้ก็คือการทิ้งขยะนะครับ ทิ้งยังไง เราก็มีอยู่นี้ เราก็ลากมาทิ้งนะครับปึ๊บนะครับ เราก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ให้ดูวิดีโอเพื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้ครับ เมนูตรงนี้ก็ซื้อนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการว่าเราได้เลเวลถึงเท่าไหร่แล้วครับ ปลดล็อกเลเวลเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นอาวุธเสริมละมั้งครับ ตกแต่งนะครับ ส่วนข้างขวานี้ก็จะเป็นกล่องของขวัญอะไร ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าภาษานะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็ก็จะเป็นถ้วยรางวัลอันดับหนึ่งนะครับ ว่าใครได้อันดับหนึ่งครับ ก็คือเควินนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าใครคือเควินนะครับ ส่วนเมนูตรงนี้ก็เป็นการติดต่ออีเมลนะครับ แอดมินนะครับ ว่าเกิดปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงถอนเงินกันเลยนะครับ ลืมนะครับ ก่อนที่เราจะไปถอนเงินนะครับ เราก็ต้องคัดลอกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็มานี่ที่ redeem ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้วิดีโอด้วยนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ เราก็คัดลอกลงในนี้เลยครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับ เดี๋ยวผมขอล็อกอินแป๊บนะครับ เข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวเกมเลยนะครับ แล้วก็มันจะเป็น ห้า ดอลลาร์เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เพชรนะครับ ก็สูงสุด หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ น่าจะประมาณหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สามล้าน สามล้านเพชรนะครับ ก็ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็ประเทศโกเบลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ